เรื่อง โรคภูมิแพ้ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภูมิแพ้ในเด็ก ปัจจัยทางด้านพันธุกรรม ผู้ป่วยที่มีประวัติพ่อหรือแม่เป็นโรคภูมิแพ้ มักมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคภูมิแพ้ถึงร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ และร้อยละห้าสิบถึงแปดสิบ ในกรณีที่พ่อและแม่เป็นโรคภูมิแพ้ ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม ผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ร้อยละสิบห้าไม่ได้มีพ่อหรือแม่ที่เป็นโรคภูมิแพ้ แต่เกิดจากการอยู่อาศัยในสิ่งแวดล้อมที่มีสารก่อภูมิแพ้เป็นจำนวนมาก เช่น ไรฝุ่น แมลงสาบ การเลี้ยงสัตว์ที่มีขนในบ้าน เช่น สุนัข แมว เป็นต้น ตลอดจนการได้รับมลพิษทางอากาศ เช่น ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม ควันบุหรี่ เป็นต้น หรือจากการรับประทานนมจากสัตว์ เช่น นมวัว หรือนมแพะ โรคภูมิแพ้ในเด็กที่พบบ่อยได้แก่ โรคหืด เกิดจากทางเดินหายใจที่บวม ตีบ แคบลง ซึ่งถูกกระตุ้นโดยปฏิกิริยาภูมิแพ้ หรือสาเหตุอื่นๆร่วมด้วย จะมีเสียงหายใจวืด หอบแน่นหน้าอก อาจเกิดอาการในตอนกลางคืน ขณะออกกำลังกาย หรือในขณะที่เป็นหวัด โรคเยื่อบุจมูกอักเสบภูมิแพ้ มีอาการ จาม คัน คัดจมูก มีน้ำมูกใส เป็นเรื้อรังหลายสัปดาห์ ในช่วงฤดูฝน หรือตลอดทั้งปี โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง มีอาการผื่น คัน จนผิวหนังแดง เป็นเรื้อรัง โดยจะพบในเด็กเล็ก และมีอาการเมื่อมีสิ่งกระตุ้น เช่น ร้อนเหงื่อออก แพ้อาหาร เป็นต้น ผื่นลมพิษ จะมีอาการคัน บวม ผื่นขึ้นนูนหนาของผิวหนัง สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากอาการแพ้ยาและอาหารบางชนิด นอกจากนี้ การติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียบางชนิดก็เป็นสาเหตุที่พบได้ แพ้อาหาร เนื่องจากเกิดปฏิกิริยาแพ้โปรตีนในอาหาร ก่อให้เกิดอาการได้หลายๆระบบ ได้แก่ ระบบทางเดินอาหาร จากปวดท้อง อาเจียน ท้องเสีย ถ่ายมีมูกปนเลือด อาการทางผิวหนัง มีผื่น ลมพิษ หรือระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบ คัดจมูก มีน้ำมูกเรื้อรัง อาหารที่พบว่าเป็นสาเหตุได้บ่อยๆ คือ นมวัว นมถั่วเหลือง ไข่ และแป้งสาลี เป็นต้น เยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้ มีอาการแสบตา คันตา น้ำตาไหล ขยี้ตาบ่อย จนขอบตาช้ำ สีคล้ำ การรักษาโรคภูมิแพ้ในเด็ก หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ เพื่อให้อาการของโรคภูมิแพ้ลดน้อยลง และทำให้ผู้ป่วยสามารถลดปริมาณการใช้ยาให้เหลือน้อยที่สุด ใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ และทำตามคำแนะนำของแพทย์ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ
แพ้
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดอาการได้ เช่น ควันบุหรี่ ควันท่อไอเสีย ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น การฉีดวัคซีนโรคภูมิแพ้ เพื่อกระตุ้นภูมิต้านทานต่อสารก่อภูมิแพ้ ไม่ควรเลี้ยงสัตว์ที่มีขนไว้ในบ้าน ภายในห้องนอน ควรมีเฉพาะเครื่องนอนและของใช้ที่จำเป็น ไม่ควรสะสมหนังสือ รวมทั้งการใช้พรม ทั้งในห้องและภายในบ้าน ควรทำความสะอาดเครื่องนอน รวมไปถึงผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศ เป็นประจำ ผู้ปกครองไม่ควรสูบบุหรี่ภายในบ้าน หรือบริเวณที่มีเด็กๆอยู่ เด็กที่เป็นโรคหืด ผู้ปกครองควรให้ออกกำลังกายเป็นประจำ หากมีอาการหอบหลังการออกกำลังกาย ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อใช้ยาควบคุมอาการอย่างสม่ำเสมอ จะป้องกันอาการหอบได้ และใช้ยาขยายหลอดลมเมื่อมีอาการ กำจัดเศษอาหารและขยะต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงสาบ